แม้กระทั่งกับมาเลเซียเพราะมีข่าวลือว่าทักษิณเริ่มกระโดดเข้ามาทำธุรกิจพลังงานเต็มตัวถึงขนาดมีบริษัทชื่อบาดาร่าอยู่ที่ชั้นสามตึกชินสามที่เราไปเยี่ยมกันมาครับพี่น้องครับ แต่ว่าก่อนจะถึงเรื่องเหล่านี้ สิ่งที่ผมจะต้องเล่าให้กับพี่น้องฟัง มันเป็นเรื่องของทักษิณกับปตท.ผมจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นการเริ่มต้น ก่อนที่จะมีคนอื่นพูดอีกเยอะ สมมติฐาน ที่ทักษิณเข้ามายุ่งกับเรื่องปตท.นั้น เพราะคนอย่างทักษิณจะเล็งหาแหล่งที่สามารถแสวงประโยชน์และทำกำไรได้สูงสุดเสมอพี่น้องครับ ผมมี powerpoint ให้พี่น้องดูหนึ่งตัว คนที่ทำข้อมูลมาเนี่ย เขาสรุปมาบอกว่าตั้งแต่ปีสี่ห้าถึงปีห้าเจ็ด ระบอบทักษิณและบริวารนั้น ได้สยายปีกรุกคืบเข้ามา แล้วเข้าไปควบคุมกำกับเงินงบประมาณและเงินในกลุ่มบริษัทปตท.เป็นมูลค่ามหาศาลมากดูความน่ากลัวครับ ซีกทางด้านขวา ยิ่งลักษณ์และรัฐบาล เข้าไปควบคุมงบประมาณแผ่นดินปีละ สองจุดห้า ล้านล้านบาท ซีกซ้าย คนที่ให้ข้อมูลเขาเรียกระบอบปตท.ปตท.นั้น มีบริษัทปตท.แล้วมีบริษัทลูกอีกประมาณหนึ่งร้อยกว่าบริษัท มีมูลค่าทางธุรกิจ ที่พอจะรวบรวมได้ไม่มีต่ำกว่านี้มีแต่สูงกว่านี้อยู่ที่ประมาณสามจุด กว่ากว่าล้านล้านบาทครับพี่น้องครับ ในปตท.นั้น เดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้เห็นว่า มีคนซึ่งเกี่ยวข้องกับระบอบทักษิณ เข้าไปนั่งเป็นคณะกรรมการในบริษัท ทั้งปตท.และกลุ่มบริษัทลูกอยู่มากมาย เดี๋ยวจะอธิบายว่าเขาเข้าไปนั่งทำอะไรกันบ้าง แต่ให้เห็นภาพอย่างนี้ เพื่อให้เห็นความน่ากลัวและอันตรายของระบอบทักษิณว่า ประเทศไทยมี จี ดี พี หรือเงินรายได้ที่ทุกคนทำรวมกันทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย ต่อหนึ่งปีประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้าน ถ้าทักษิณได้เป็นรัฐบาล ส่งน้องสาวตัวเองไปคุมดูแลเงินอยู่ สองจุดห้า ล้านล้าน ถ้าทักษิณส่งพรรคพวกตัวเอง ญาติบริวารขี้ข้าทั้งหลาย ไปคุมปตท.อีกมูลค่าสองอย่างนี้รวมกันเกือบเกือบหกล้านล้านบาทเกินครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศไทยครับพี่น้องครับถ้ามันคิดแสวงประโยชน์ชิบหายแน่ประเทศไทยไม่มีเหลือครับพี่น้อง นี่คือความน่ากลัวที่สุดของระบอบทักษิณ มีคนถามว่า แล้วทักษิณเนี่ยทำมาหากินอะไรกับปตท.ผมต้องย้อนหลังกลับไปเล่าตำนานหนึ่งเรื่องครับพี่น้อง ในยุคที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ยุคใครเป็นนายกครับจำได้ไหมครับ <laughs> พลเอกชวลิตยงใจยุทธจำได้ไหมครับพี่น้องเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นชวลิตมีรองนายกอยู่คนหนึ่ง พอชวลิตทำประเทศชิบหายเศรษฐกิจพังรองนายกคนนี้ไม่เคยเอ่ยปากบอกใครเลยว่าอยู่ในรัฐบาลชวลิตด้วยเพราะกลัวถูกด่าว่ามันก็เป็นต้นเหตุทำประเทศชิบหายด้วยคนคนนั้นชื่อทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ พลเอกชวลิตบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดพินาศล่มจม สถาบันการเงินพังพินาศลดค่าเงิน เฉพาะเรื่องลดค่าเงินถ้าพี่น้องจำได้ กำนันสุเทพเทือกสุบรรณเล่าให้ฟังที่หน้าธนาคารแห่งประเทศไทย บอกว่ามีการหาประโยชน์กันและหนึ่งในคนได้ประโยชน์จากที่กำนันสุเทพเล่าให้ฟังคือทักษิณชินวัตรตัวเลขเป็นหมื่นล้านครับพี่น้องครับ หลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งทำลายประเทศพังพินาศสถาบันการเงินพัง รัฐบาลของชวลิตยงใจยุทธต้องออกไป แต่เป็นการออกไปพร้อมกับ การที่ชวลิตเอาประเทศไทยไปอยู่ภายใต้โปรแกรมของ ไอ เอ็ม เอฟ จำได้ไหมครับพี่น้องเรื่อง ไอ เอ็ม เอฟ ชวลิตเป็นคนเอาประเทศเข้า ไอ เอ็ม เอฟ แต่คนซึ่งพูดตลอดมา เป็นการใส่ร้ายว่าคนเอาประเทศเข้า ไอ เอ็ม เอฟ คือนายกชวนจากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นข้อมูลเท็จคนพูดเรื่องนี้ตลอดชื่อทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ ผมต้องเล่าเรื่องนี้ก็เพราะว่าเศรษฐกิจพังเพราะชวลิตทักษิณนั่งอยู่ด้วยแต่ทักษิณได้ประโยชน์ พอเข้า ไอ เอ็ม เอฟ แล้ว นายชวนหลีกภัยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองต้องมาแก้ไขวิกฤตของประเทศ ซึ่งอยู่ภายใต้ ไอ เอ็ม เอฟ รัฐบาลชวนหลีกภัย เป็นรัฐบาลที่หยุดกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนกำหนดครับพี่น้องครับหยุดกู้ก่อนกำหนดเพราะต้องการให้เศรษฐกิจไทยมั่นคงและแม่ประเทศไทยถลำลึกมากไปกว่านั้น แต่ทักษิณมันจะโม้ตลอดว่ามันเป็นคนปลดเปลื้องหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งความจริงแล้วรัฐบาลชวนหลีกภัยหยุดเบิกเงินและเริ่มจ่ายเงินคืนให้ ไอ เอ็ม เอฟ พี่น้องครับแล้วมาจบในยุคหลังไม่ใช่ผลงานทักษิณชินวัตรเพราะไอ้นี่ขี้จุ แต่เรื่องสำคัญก็คือว่า ในยุคที่ ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาเนี่ย เขาจะมีเงื่อนไขประเทศไทย จำเป็นจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการเปิดเศรษฐกิจ มีการออกกฎหมาย ที่เรียกว่าพระราชบัญญัติทุนรัฐวิสาหกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำกฎหมายตัวนี้ไว้ กฎหมายตัวนี้ เขาทำขึ้นมาไม่ได้มีวัตถุประสงค์เอามาแปรรูปบริษัทอื่นๆในภายหลัง แต่ต้องการทำเป็นพื้นฐาน ว่าต่อไปถ้าจะมีรัฐวิสาหกิจใดจำเป็นต้องแปรรูปต้องมีมาตรฐานเดียวกันแล้วออกกฎหมายอีกสิบเอ็ดฉบับตามหลังพลเอกชวลิตกับขี้ข้าทักษิณในขณะนั้นโจมตีว่าเป็นกฎหมายขายชาติจำได้ไหมครับพี่น้องครับไอ้หมอเหวงเป็นคนบอกว่าถ้ามันมาเป็นรัฐบาลมันจะยกเลิกกฎหมายสิบเอ็ดฉบับครับพี่น้องจนบัดนี้ไอ้เหวงเป็นสสตั้งนานพรรคมันเป็นรัฐบาลไม่เคยยกเลิกกฎหมายฉบับเหล่านี้เลยครับพี่น้อง แต่ที่ต้องเล่าตรงนี้ เพื่อจะเล่าให้กับพี่น้องเห็นว่าทักษิณกลับมาเป็นมาเป็นนายกครั้งแรก ในนามพรรคไทยรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับพี่น้อง ในการเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น ทักษิณชินวัตรมาพร้อมกับหัวคิด ในการที่จะแปรรูปรัฐวิสาหกิจ หนึ่งในจำนวนที่ทักษิณ คิดจะแปรรูป ก็คือจะแปรรูปการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลเรื่องน้ำมันและพลังงานของประเทศไทยในฐานะเป็นสมบัติของคนไทยทั้งหมดครับพี่น้องครับรัฐบาลถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันดีคืนดีทักษิณบอกว่า สมควรเอารัฐวิสาหกิจเหล่านี้ ไปทำกำไรในตลาด ว่าแล้วทักษิณก็แปรรูป การปิโตรเลียมเป็นบริษัทปตท. ถามว่าที่ทักษิณแปรรูปนี้ทำอะไรครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเอาสมบัติชาติซึ่งคนไทยรัฐบาลไทยมีหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาไปตีเป็นมูลค่าหุ้นขายเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ รัฐบาลได้ถือหุ้นเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นโดยกองทุนวายุภักษ์ แล้วอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ล่ะครับทักษิณให้ขายให้เอกชนในตลาดหลักทรัพย์ครับพี่น้องครับ การแปรรูปปตท.ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง สมบัติของคนไทยน้ำมันแก๊สในอ่าวไทยของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำการโดยรัฐบาลทั้งหมด เงินกำไรทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหรือการควบคุมราคาจะเป็นประโยชน์กับคนไทยแต่เมื่อทำเป็นบริษัทมหาชนแล้ว บริษัทพวกนี้จะต้องทำกำไรดังนั้นจึงกลายเป็นเอาพลังงานของคนไทยและน้ำมันที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาขายเอากำไรกับคนไทยครับพี่น้องครับแล้วแบ่งให้กับผู้ถือหุ้น วันที่บริษัทปตท.ในยุคทักษิณ ออกขายหุ้นนั้น ใช้เวลา กี่นาทีพี่น้องรู้ไหมครับขายหุ้นจนหมด ขายหุ้นหมดในเวลา เจ็ดสิบเจ็ดวินาทีครับพี่น้องครับเจ็ดสิบเจ็ดวินาที มีการร่ำลือกันว่า หุ้นที่ขายออกไปในครั้งนั้น ขายไปในราคาต่ำมาก แล้วหลังจากนั้นจะกำไรมโหฬาร คนที่ไปซื้อหุ้นเหล่านี้ได้ต้องจองไว้ก่อนมีข่าวออกมาในวันเดียวกันว่า กลุ่มคนที่ได้หุ้นเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนใกล้ชิดทักษิณชินวัตรเกือบจะทั้งหมดครับพี่น้องครับ ไม่มีใครรู้ ว่าจนบัดนี้ปตท.ซึ่งเอาสมบัติของคนไทยพลังงานคนไทยมาขายคนไทยในราคาสูงขนาดนี้เนี่ย ในเวลานี้เมื่อซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไปนานๆ กลายเป็นต่างชาติมาถือหุ้นจำนวนมากส่วนใหญ่เป็น กลุ่มที่เป็นนอมินีเป็นชื่อกองทุนต่างๆจากสิงคโปร์และไม่อาจพิสูจน์ได้แต่มีความเชื่อกันว่าทักษิณชินวัตรยังคงได้ประโยชน์จากกองทุนเหล่านี้ครับพี่น้องครับ ผมเล่าตรงนี้ให้กับพี่น้องฟังก่อน พี่น้องจะได้รู้ว่าอ้อยปตท.เนี่ยเดิมทีมันสมบัติชาตินะ แล้วทักษิณเนี่ยเป็นคนเอาออกมาแปรรูป ตอนนั้นพี่น้องครับทักษิณกำลังเฟื่องฟูมากในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมไปอ่านเจอในเฟซบุ๊ก ของอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง อ้างถึงคุณสมจิตนวเครือสุนทร บอกว่ายุคของทักษิณเนี่ย มีการแปรรูป รัฐวิสาหกิจของรัฐไปทั้งหมดห้าแห่ง แล้วบอกว่าในการแปรรูปนี้ ไม่ได้ทำให้กิจการเหล่านี้มีประสิทธิภาพขึ้นแต่เป็นการเลือกแปรรูปแล้วนำไปสู่การผูกขาดในกิจการนั้นๆห้าบริษัทที่เขาแปรรูปคืออะไรพี่น้องครับ หนึ่งแปรรูปบริษัท จากปตท.เป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนผูกขาดกิจการก๊าซธรรมชาติทั้งหมดครับพี่น้องครับ สอง แปรรูปการท่าอากาศยานบริษัทท่าอากาศยานไทยกลายเป็นการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยผูกขาดธุรกิจท่าอากาศยานครับพี่น้องครับ สาม แปรรูปกสทเป็นบริษัทกสทโทรคมนาคมรวมทั้งไปรษณีย์ไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีสิทธิ์ให้สัมปทานกิจการโทรคมนาคม แล้วเมื่อแปรรูปเสร็จทักษิณมีธุรกิจด้านโทรคมนาคมด้วยครับพี่น้อง สี่ แปรรูป องค์การโทรศัพท์เป็นบริษัททสทเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีสิทธิ์สัมปทานกิจการโทรคมนาคม และตัวเองก็มีกิจการที่ได้สัมปทานอยู่จากองค์การโทรศัพท์หรือทสทเช่นเดียวกันครับพี่น้อง และห้าแปรรูปอสมท เป็นบริษัทอสมทจำกัดมหาชนคือช่องเก้าปัจจุบันซึ่งกลายเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจที่มีสิทธิ์ให้สัมปทานโทรทัศน์และสัมปทานที่ให้ไปนั้นให้กับช่องสามครับพี่น้อง แต่ที่ผมเล่าเรื่องปตทขึ้นมาครับ ทักษิณเป็นคนแปรรูปปตท รัฐถือหุ้นห้าสิบเอ็ด มีกองทุนวายุภักษ์ถืออยู่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหกสิบหก เป็นเอกชนถืออยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นพี่น้องครับ บริษัทปตทเติบโตวันเติบโตคืนเพราะ ทำธุรกิจผูกขาดเรื่องก๊าซ ธรรมชาติในอ่าวไทยขายให้คนไทยจะตั้งราคาอย่างไรไม่มีใครไปทำอะไรได้เพราะผูกขาดแต่เพียงคนเดียวครับพี่น้องครับ สอง บริษัทปตทเป็นคนนำเข้าน้ำมันดิบทั้งหมดในประเทศ และเป็นคนจัดสรรปันส่วนแบ่งให้โรงกลั่นต่างๆ